ง่ายนะง่ายง่ายเลย พระพุทธเจ้าตรัสว่า เราไม่สามารถ ไปบังคับให้ใครคิดดีหรือไม่ดีกับเราได้ จุดดีหรือหรือแหล่งกำเนิดความดีกับความชั่วเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเรา ถ้าคนนั้นน่ะ เขาคิดลบกับเราอยู่ตลอดเวลาหรือคิดลบกับคนอื่นอยู่ตลอดเวลาถ้าคิดลบกับคนอื่นเราก็คงไปเปลี่ยนความคิดเขาได้ยาก แต่ถ้าเขาคิดลบกับเราเนี่ยเราอยากให้เขาคิดบวกกับเราเนี่ย เราก็ต้อง ฟังดูว่าเขาคิดลบกับเราในเรื่องไหนบ้าง ถ้าเรื่องนั้นเราก็ทำดีอยู่แล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนแปลง ในสิ่งที่เป็นความดี แต่ถ้าเขาคิดลบ ว่าเรานี่ทำไมเที่ยวเตะ ทำไมเป็นคนแบบนี้ทำไมไม่รู้จักดูแลพ่อแม่ ทำไมเป็นผู้หญิงไม่ทำตัวให้สมเป็นผู้หญิงหน่อย คือมีกิริยามารยาทที่ดีหน่อย ไม่ใช่เต้นกระเดอกระด้ากระโดกระเดะ ถ้าเขามองอย่างนี้เอ๊ะเราเป็นจริงนะเนี่ย เราก็ปรับปรุงซะ คือเขาเขาจี้มาจุดไหนกับเราน่ะเขาลบมาจุดไหนกับเราน่ะ แม้ว่าเขาจะแบบ ไม่รู้แหละไอ้คนนี้มันชอบหาแต่เรื่องลบให้ใส่เราสมมตินะ เราก็ดูเจตนาเขาเออ แต่เราไม่สนใจเจตนา ว่าเขาคิดลบแบบชิงชังเรา หรือคอยแต่จะว่าร้ายเราแต่เราจะจับแง่มุมว่าเออมันมันว่าเราอย่างนี้อย่างนี้เนาะเราเป็นอย่างนั้นไหมเนาะ เออไม่เป็นนี่ไม่เป็นก็โอเคไม่เป็นไรแต่ถ้าเราเป็นขอบคุณที่แนะเราก็จะแก้ซะตรงนั้น เช่นเที่ยวกลางคืนไม่ดีนะเราดูแล้วมันไม่ดีทำให้ชาวบ้านเขานินทาเราก็แก้ เรากินเหล้าเขาบอกไม่ดีเราก็แก้ คือเราทำทุกอย่างที่เป็นแนวลบหมดซึ่งมันไม่ดีเนี่ยมันไม่ดีจริงๆเราแก้ให้หมด เราได้ประโยชน์จากคนที่มองเราในแง่ลบ เพราะฉะนั้นการที่จะทำให้คน คิดลบกับเราให้เป็นบวกก็อยู่ที่เรานั่นแหละ ไม่ได้อยู่ที่คนมองหรอก เราอย่าไปโกรธเขาก็แล้วกัน ว่าเรื่องของกู เรื่องของกูกูจะทำยังไงมายุ่งอะไรกูถ้าแบบนี้ ไม่ใช่แค่คนเดียวเราคิดลบกับเราอะ พ่อแม่ก็คิดลบกับเราได้ ดังนั้นการที่จะแก้ให้คุณคิดลบกับเรามาคิดบวก เราก็ทำตัวให้มันเป็นบวก หรือ คนที่ชอบมองโลกในแง่ร้ายอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราเตือนเขาได้ เราก็เตือนเขา ว่าคุณคิดแบบนั้นคุณเป็นสุขหรือทุกข์ล่ะ ถ้าทุกข์คุณจะไปคิดทำไม บ้านของคุณน่ะ เป็นห้องก็ไม่ใหญ่ขนไปขนเอาหมดขี้หมูขี้หมาขี้วัวขี้ควายขนมาเต็มบ้านแล้วมันมันดีไหมล่ะ อ่ามันไม่ดีคุณก็อย่าขนเข้ามา คุณคิดลบกับชาวบ้านคุณสุขไหมหรือทุกข์ล่ะ มันทุกข์ว่ะแต่ถ้าเราเตือนเขาได้เราก็เตือน คือเตือนให้เขา มองเห็น สภาพความเป็นจริงระหว่างเมื่อเขาคิดลบกับชาวบ้านเขาสุขหรือทุกข์ ถ้าเขาบอกว่าฉันจะคิดของฉันแบบนี้โอเคจบไม่ต้องหาวิธีแก้อะไรทั้งสิ้น นี่คือคำตอบ
หากผู้ชมท่านใดมีข้อสงสัย หรืออยากส่งคำถามเกี่ยวกับธรรมะ สามารถส่งคำถามมาได้ที่ เฟซบุ๊ก แฟนเพจ ตื่นเถิด ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนะครับ